สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่าวันนี้ป้านุชก็ จะไปลอยกระทงนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพา ไปลอยกระทงนะคะเพื่อนๆ ตามมานะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปที่อ่า <laughs> ทะเลสาบนะคะเพื่อนๆจ๋าตามมาจ้า ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ อ๋อ <laughs> วันลอยกระทงเนาะ เออป้านุชไม่ได้อยู่เมืองไทยไงทุกคนค่ะ อ่าป้านุชอยู่ที่สวีเดนก็จะลอยที่สวีเดนนะคะ ทุกปีเนาะป้านุชจะมาแบบนี้ทุกปี อ่าก็ไม่ว่ากันนะ ไม่มีใครนะทุกคน อืม มีแค่ป้านุชนะทุกคนจ๋า อ่า มีแค่ป้านุชกับแฟนนะ เขาไม่ เขาไม่นั่นกันเนาะทุกคนค่ะ เขาไม่รู้หรอกที่เนี่ยเออ ถึงแล้วจ้า ดูนะ อืม สโนว์ก็ตกเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ คนค่ะ สโนว์ตกเมื่อคืนเนาะ อืม <laughs> เต็มรถ เต็มหลังคารถเลย เดี๋ยวป้านุชจะไป ไปลอยกระทงเลยจ้า เพื่อนๆจ้า ตามมานะคะทุกคน ทุกคนค่ะป้านุชก็จะมาลอยกระทงนะคะ อ่า today was a number
Tjugo,
sugar all
tjugoåtta, tjugosex. Nej, jag vet inte.
วันนี้ไม่รู้ว่าวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเจ็ดเลยนะคะทุกคน
But Monday, Monday.
เออ แฟนก็ไม่รู้ป้านุชก็ไม่รู้ เออ อยู่กันได้ไงเนี่ยทุกคน วันนี้จะมาลอยกระทงเนาะ ก็มีสองวันนี้แหละทุกคนค่ะจำไม่ได้ เออ ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวป้านุชจะลอยกระทงนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็ได้เอาสตังค์ใส่ไปด้วยเนาะ สตังค์ประเทศนอก แล้วก็ของไทยนะ แล้วก็ป้านุชก็ตัดเล็บ ตัดผมใส่ลงไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะลอยกระทงเลยนะคะ ไม่ใช่ลงไปข้างในน้ำนะโรลัน <laughs> โอ้มีหอยด้วยทุกคน ดูข้างล่างมีหอยด้วย นี่ยกอินเตอร์วินเด้เนี่ยเนี่ย ที่ตาเออ เออป้านุชก็จะอธิษฐานนะ ไม่รู้ว่าป้านุชจะล่วงไปในน้ำหรือเปล่าทุกคนค่ะ เดี๋ยว <laughs> ถ้าล่วงในน้ำแล้วกลับบ้านไม่ได้เลยนะทุกคน เออ <laughs> หนาว ดูนะ เป็นน้ำแข็งแล้วทุกคนขาดูเนี่ย เนี่ย เป็นน้ำแข็งย้อยแหละ เออ หิมะตกแล้วไงทุกคน อ่าป้านุชจะกล่าวว่า ก็จะ อ่าขอขมาเนาะกับแม่น้ำคงคานะคะ อ่า เจ้าพระคุณแม่น้ำคงคาเจ้าขา อ่าวันนี้ลูกอ่าพัฒนุชฉายทอง หรือว่าป้านุชเนาะเอ่อมาขอขมา อภัยนะคะที่ลูกเอ่อเยี่ยวรดน้ำขี้รดน้ำหรือว่าถมน้ำลายรดน้ำนะคะ อ่าลูกก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะเฮ้ย แม่แม่น้ำคงคาจ๋าไม่ใช่ทุกคน <laughs> ต้องขอต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ป้านุชก็ไม่รู้จะเอากระทงไปไว้ตรงไหนเนาะนี่น้ำมันซัดแรงทุกคนค่ะ เออ อ่าสิ่งดีๆเข้ามาหาลูกนะ สิ่งไม่ดีก็ออกไปให้ไกลเนาะทุกคนค่ะ เออ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ แม่น้ำคงคาลูกขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ อ่า ต่อไปนี้ก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะป้านุชก็ไม่รู้ว่า จะอ่ะอยู่อยู่เน็ก careful careful อ่ะให้แฟนปล่อยนะ อ่าป้านุชก็จะไม่จะไม่มีจุดไฟไม่ได้เนาะลมมันแรงไม่รู้จะคว่ำไหมเนี่ยอ่ะข้ามพี่ตา อ่ะ slowly อ่ะไป ไปเด้อ อ่า ไปก็ขอให้มีโชคมีลาภ กลับมาหาป้านุช อ่ามีแต่เงินแต่ทองต่อไปนี้ อ่าทำอะไรก็ให้สมความปรารถนานะ เออ อ่าต้องขอโทษขอโพยแม่น้ำคงคาเนาะ อ่าที่ลูกทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอขออภัยให้ลูกนะนู่นไปนู่นแล้วทุกคนจะไปติดตะลิ่งไหมทุกคนขา เนาะ ติดแน่ๆเลย <laughs> เขาต้องติดแน่ๆเลยอะทุกคนดูนะ ไปแล้วไปแล้ว ป้านุชก็ได้ ทำตามประเพณีไทยนะทุกคน ไม่ได้ไปทำที่บ้านเราก็ทำที่นี่นะทุกคนจ๋า ติดตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเขาก็ไปเรื่อยๆเนาะ จะไม่ยุ่ยนะเป็นเป็น เป็นกระดาษอ่า มันก็จะยุ่ยไปเรื่อยๆทุกคนแต่ยังไม่ยุ่ยเลยไง ประมาณสองชั่วโมงก็จะยุ่ยนะ ปล่อยให้เขาไปเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทะเลสาบเนาะสโนว์ก็จะตกลงมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะเพื่อนๆจ๋า ไม่ทำยาวเนาะเพราะป้ามาลอยกระทงกับแฟนกระทงอันเดียวกันนะคะ อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า โอหลานบ๊ายบาย
Bye bye.
หนาวแหละ <laughs> ให้โดนแล้วหนาว <laughs> หนาวทุกคนดูนะอืมสโนว์ตก เมื่อคืนป้านุชก็ไม่รู้ไง มาลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วน่ะ ลอยลอยกระทงโรลันสอง